สวัสดีครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ อ่า บ่อนเขาสั่งทำนะครับ เจ้าของบ่อนเป็นผู้สั่งทำนะครับ อันนี้ ให้ดู ของบ่อนก็สั่งทำมาครับ ซึ่งผมก็มีหน้าที่ผลิต ผมก็ต้องผลิตครับ ผมทำทั้งให้คนแทงและสำหรับให้เป็นเจ้าของด้วย เดี๋ยวนะครับ คนไหนที่เขาบอกว่าบ่อนตรวจแล้ว เดี๋ยวแพ็กเกจไปจะมีฐานไปก้อนหนึ่งด้วยนะ นี่ครับ อันนี้สำเร็จรูปหมดแล้วนะครับ งานเขาสั่งทำครับ เป็นไงครับ ลองไหมครับ ลองนะครับ ตรวจลองนะครับ เร่งให้แรงกว่าเดิม นี่จะเอาลองแค่ไหนครับ ลองทุกอย่างนะครับ ตรวจเลย ลองหมดเลย เห็นไหมครับ พอจะไม่ให้มันร้องอ่านี่มันร้องอยู่ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมครับ มันร้องอยู่ใช่ไหม จะเงียบแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ คือตัวนี้ครับอ่าตรวจร้อง กดปุ๊บเงียบ ปล่อยร้อง กดปุ๊บเงียบ ปล่อยร้อง แล้วคนแก่บางคนก็บอก โอ้ เขาตรวจให้ดูทุกอย่างเลย เขาไม่มีการตุกติก ไม่มีการโกงกันหรอก เนี่ยครับ เจ้าของบ่อนสั่งทำมา แล้วเป็นไงครับ โกงไหมครับ ตรวจได้ครับ เดี๋ยวก็จะมีฐานอย่างเงี้ยก้อนหนึ่งใส่ไป ตรวจร้องทุกอย่างครับ โต๊ะโต๊ะร้องหมด พอพอพอเจองานที่เราต้องการจะเล่น ตรวจเนี่ย ตรวจนาฬิการ้อง ตรวจแหวนร้อง อะไรร้องหมด แต่พอจะตรวจฝาเราที่มีงาน เป็นไงครับ ตรวจไม่ร้องครับ อ่ะพอเราปล่อยปั๊บ พอไม่ใช่งานเราแล้วเราปล่อย ตรวจเป็นไง ร้องไหมครับ ร้องนะครับ มันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ อันนี้งานสั่งทำนะ ผมสั่ง เขาสั่งให้ผมทำมานะครับ นี่ครับ นี่มีรีโมทให้หนึ่งตัว ครบชุดเลยนะครับ มีฐานให้หนึ่งก้อน อันนี้เขาสั่งทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ